เคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Rainy of Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาคาดการณ์สภาพอากาศตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 นะครับ เดือนตุลาคมเนาะ ปี 2567 นะครับ ก็ขอคาดการณ์ยาวๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีธุระเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพอากาศนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ แต่อาจจะมีความปั่นป่วนจากพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับ ที่ จะมีอิทธิพลนะครับในการ เคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณทะเลจีนใต้เนาะ แล้วก็ ครับก็วิ่ง ออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับจากเส้นทางเราจะเห็นจากแบบจำลองของซูมเอิร์ธนะครับ พายุนะครับจะมีเส้นทางที่ขึ้นมาทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ จากนั้นเขาก็จะม้วนคืนเป็นบูมเมอแรงนะครับ เคลื่อนกลับสู่ทะเลจีนใต้อีกรอบหนึ่งเนาะซึ่งผลกระทบเนี่ยก็จะสร้างผลกระทบให้แก่ทางภาคอีสานประเทศลาวตอน ล่างนะครับ แล้วก็เวียดนามตอนกลางเนาะ ซึ่งตัววงพายุเนี่ยเขาจะวิ่งมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ สาดฝนใส่ปุ๊บ แล้วเขาก็ม้วนกลับไปนะครับ ตามสเต็ปเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับพายุโซนร้อนจ่ามีขณะนี้ก็เคลื่อนที่ลงสู่ทะเลจีนใต้ไปที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาเนาะ ก็วันพรุ่งนี้นะครับเขาก็จะลงทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็วันเสาร์ก็จะทวีกำลังแรงนะครับ เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงเนาะ แล้วก็ เคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับ จากนั้นเขาก็จะม้วนคืนนะครับ ในวัน จันทร์อังคารเนาะวันอาทิตย์เคลื่อนที่กันตรงนี้ครับ วันจันทร์ อย่างนี้ครับ วันอังคารแล้วก็ม้วนกลับครับ พายุ เคลื่อนที่มาแล้วก็เคลื่อนที่ย้อนเนาะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับคร่าวๆเนาะ จากนี้พายุจะมีผลกระทบกับบ้านเราไหมมีแน่นอนครับ คือ เรื่องการดึงลมหนาวลมแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวพายุเองเนี่ยเขาก็จะ สาดฝนมาทางด้านภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ อย่างจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีนะครับ บริเวณนี้เนาะที่พายุก็จะสาดควาบเข้ามานะครับ ฝนก็จะมีฝนซึมๆได้นะครับ เพราะว่าพายุเขามี ตัวใหญ่นะครับ พายุเขาค่อนข้างใหญ่ ก็มีประมาณนี้นะครับ พายุก็เดี๋ยวเราไปติดตามในแบบจำลองของ ECMWF นะครับ ว่าแท็กพายุคร่าวๆนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องฝนกันเลย โอเคครับ มาติดตามในตัวแบบจำลอง ECMWF นะครับ ซึ่งพายุโซลอสจ่ามีขณะนี้ก็ลงในทะเลไปที่เรียบร้อยเนาะ ครับผมก็ ดูเส้นทางนะครับ เมื่อเขาเคลื่อนที่ลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ วันศุกร์นะ เขาก็จะหมุนวนนะครับ แล้วก็ประเทศไทยมรสุมก็ถูกปั่นป่วนนะครับ มีลมตะวันตกนะครับ แล้วก็เป็นลมทิศเหนือนะครับ เนื่องจากการเบี่ยงของพายุเนาะส่วนภาคใต้ก็จะได้รับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ผสมกับลมเหนือนะครับ เนี่ยครับลมเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยโดยทั่วไปนะครับ ในวันศุกร์ จากนั้นพอเข้ามาในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะมีลมเหนือนะครับ ลมเหนือพัดปกคลุมเนาะแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดมาจากทะเลอันดามันนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พอเขาเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ฝั่งนะครับ ในวันเสาร์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะเนี่ย เคลื่อนที่ประชิดฝั่งนะครับ เห็นไหมว่าเราจะเห็นว่าพายุนั้นประชิดฝั่ง ไกลมากเลย แล้วลมเนี่ยเริ่มสาดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือลมหนาวจากจีนเนาะซึ่งในตะเข็บประเทศไทยเนี่ยอย่างจังหวัดมุกดาหารนครพนม อุบล หรือยะโสธรนะครับ จะมีลมแรงเนาะเพราะว่าพายุเขาตวัดลมมาให้ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ชืบ ตวัดลมมาให้นะส่วนประเทศอื่น ไม่ใช่ประเทศอื่น ประเทศเวียดนามเนี่ยก็จะโดนแนวหน้าพายุนะครับสาดฝนหนักมาให้และลาวเนาะส่วนประเทศไทยก็ ฝนก็จะมีได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวลมพัดสอบเนาะเนี่ยทางด้านภาคเหนือ ภาคกลางนะครับ เนี่ยเราจะเห็นแนวลมได้เนี่ย ลมพายุมันพัดสอบมาอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราจะเห็นลม นะสองทิศทางนะครับ เนี่ย ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบกัน อันนี้ก็ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทีนี้ชัดเจนนะครับ พายุ เคลื่อนที่ประชิดฝั่งนะครับ วันจันทร์ที่28เนาะ แล้วก็เคลื่อนที่ออกไปครับ เห็นไหมพายุเคลื่อนที่ออกอีกแล้วก็ยังคงสาดแนวลมตะวันออกเฉียงเหนือใส่ภาคอีสานติดโขงอยู่นะครับ อาจจะมีฝนซึมๆได้เนาะ เนื่องจากพายุเขาใหญ่นะครับจากนั้นพายุก็ถูก ออกไปนะครับ เห็นไหม อันนี้ขอไปเร็วๆเลยนะครับ <coughs> ครับผมก็เนี่ยลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้นะครับ แล้วก็จะเริ่มเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะส่วนพายุก็เคลื่อนที่กลับมาใหม่ครับ เห็นไหม ก็ยังคงลูกใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมในปลายโมเดลครับ แล้วก็จะเลือกขึ้นฝั่งนะครับ ทางด้าน รอยต่อลาวเขมรแล้วก็อุบลเนาะครับ เนี่ย ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนได้นะครับ ในระยะหลัง แต่อันนี้ก็ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เราต้องมาเดาในช่วงที่พายุ ม้วนกลับก่อนนะครับ เนี่ยเคลื่อนมาเคลื่อนมาเสร็จ พัดสอบมีแนวลมพัดสอบนะครับ มีฝนเกิดได้ แล้วก็พอพายุไปชิดฝั่งครับ พอชิดเสร็จปุ๊บพายุเคลื่อนที่ออกเลยเห็นนะครับ ตามนี้เลยนะ เห็นนะ พอเคลื่อนที่ออกเสร็จเขาก็จะกลับมาใหม่ครับ <laughs> ซึ่งโมเดลเนี่ยก็ให้ค่อนข้างแปรปรวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูฝนคร่าวๆกันบ้างครับ ก็ฝนในไทยตอนบนระยะนี้จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าพายุได้ดูดกลืนความชื้นไปหมดเนาะแล้วก็ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรนะครับ แต่ก็จะมีแนวลมพัดสอบบางช่วงในวันเสาร์ก็จะมีฝนได้บางแห่งนะครับ บริเวณภาคอีสานตอนล่าง พอเข้าวันที่ 27 ตอนช่วงเช้าปุ๊บ มีแนวลมพัดสอบนะครับ ลมเหนือนะครับกับลมตะวันออกเฉียงเหนือเราพัดปกคลุม มาแล้วพัดสอบกันนะครับเนี่ยเห็นไหม และช่วงวันอาทิตย์นะครับถ้าอีสานติดโขงตั้งแต่นครพนมลงมาจนถึงอุบลนะครับ ก็จะมีฝนได้นะครับ จากแนวศาสตร์ของพายุเนาะ เนี่ยครับ จากนั้นพายุพยายามเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งครับ แต่ก็ไม่สำเร็จเนาะเนี่ยแต่เขาก็ยังสามารถสาดฝนหนักใส่ได้นะครับ เนี่ย พื้นที่อย่างเนี่ยภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็จะมีฝนได้เช่นกันนะครับรอยต่อวันที่ 8 วันจันทร์นะครับ เนี่ยนะ ก็จะมีฝนหนักได้นะครับ จากนั้นพายุก็เคลื่อนที่ออกไปครับ เห็นนะ เคลื่อนที่ออกไปแล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาใหม่ครับ <laughs> ก็เอาใจยากครับพายุลูกนี้ เพราะว่าแนวการเคลื่อนที่เขาไม่แน่นอนเนาะ และในเขาขึ้นฝั่งครับขึ้นฝั่งแล้วพยายามสร้างฝนให้กับภาคอีสานตอนล่างเนาะแต่เนี้ยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ก็เราจะติดตามกันถึงแค่วันจันทร์นะครับ ฝนที่เราจะพยากรณ์เนาะเพราะว่ามันจะมีแนวฝนตกด้วยนะครับผม เนี่ยครับ25ฝนไม่มีนะครับวันพรุ่งนี้ ฝนจะเริ่มกลับมาอีกทีก็คือวันที่26นะครับ บางแห่ง แล้วก็เช้าตรู่วันที่27นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีฝนได้เนาะ แล้วก็ช่วงค่ำนะครับ วันที่27 28ก็จะมีฝนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปพยากรณ์ฝนสะสมกันเลยนะครับ เพราะว่า สะสมยังมีอีกหลายวันนะครับ เพราะพยากรณ์ถึงวันที่28นั่นเอง โอเคครับ เรามาดูกระแสลมฐานเมฆนะครับ เนื่องจากพยากรณ์เป็นระยะยาวนะครับ ก็จะ อธิบายโดยรวมเนาะ ไอ้วันพรุ่งนี้นะครับ กระแสลมก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก และภาคอีสานทั้งหมดนะครับ รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับผม ก็จะยังไม่มีฝนนะครับ ในวันพรุ่งนี้เพราะว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงนะครับ เนี่ยครับวันที่26ก็ทิศทางยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็แนวไซโคลนิกของพายุ จ่ามีนะครับ ก็ยังคงสาดความชื้นเข้ามาเนาะ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพายุนั้นสาดความชื้นเข้ามานะครับ พอพายุประชิดฝั่งครับ กระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ เริ่มเข้ามาดันพายุออกครับ เนี่ยกระแสลมฝ่ายตะวันตกเริ่มดันพายุออกแล้วตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บเห็นนะครับ ชัดเจนเนาะ กระแสลมเนี่ยเราจะเห็นว่ากระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมาอย่างเงี้ยครับ ทิศเหนือแล้วก็ม้วนเป็นทิศตะวันออกนะครับตะวันตกนะครับผลักพายุออกนะครับเนี่ย แล้วก็ยังทิ้งไซโคลนิกบางๆไว้ในที่ไทยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เกิดฝนแล้วเนาะ และลมกลายเป็นลมแอนตี้ไซโคลนนั่นเอง เนี่ยครับ จากนั้นกระแสลม ถูกพัดเป็นลมตะวันออกนะครับ พายุก็พยายามจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามจะขึ้นฝั่งเนาะ เนี่ยครับ เราจะต้องมารอดูนะครับว่าพายุนั้น จะมาตามโมเดล ECM หรือไม่เนาะ แต่ส่วนมากลมที่ลมเป็นลมเนี่ยเราจะเป็นลมตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับ แต่จะมีในช่วงวันที่ 27 28เนี่ยเห็นไหมจะมีแนวลมพัดสอบของลม ของพายุนะครับ แล้วก็ลมทิศเหนือนะครับ ที่เขาพัดมาจากทิศตะวันตกเนาะเนี่ยพอเขาพัดสอบกันปุ๊บ ทำให้ เกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ในช่วงนี้ได้เนาะ เนี่ยครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามฝนประจำวันเลยนะตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 นะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ จะคาดหมายฝนนะครับ ในวันที่ 24 และ 25 นะครับ เดือนตุลาคมปี 2567 นะครับ ภาคเหนือนะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้ในทางด้านตะวันตกของภาคนะอย่างจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ของจังหวัด สุโขทัยนะครับผม ก็จะมีฝนได้เช่นกันนะครับ ภาคอีสานนะครับ มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะอยู่ในบริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานะครับ ภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ก็จะมีฝนได้บางแห่งในจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ และก็พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองครับผม ภาคตะวันออกครับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้จังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับผม ส่วนภาคใต้นะครับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะตกตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนหนักบางแห่งเนาะก็ตกได้จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนั่นเองครับ โอเคครับ อันนี้พยากรณ์ฝนวันที่ 26 นะครับ เดือนตุลาคมปี 2567 นะครับ ก็นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ก็จะมีฝนส่วนมากทางตอนล่างนะครับ แล้วก็ฝั่งติดกับอีสานเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับผมก็ในตรงนี้นะครับจะมีฝนได้เนาะ ภาคอีสานนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้ในจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ รวมถึงมุกดาหารด้วยก็จะมีฝนได้เช่นกันนะครับ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดลพบุรี สระบุรีนะครับ รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองนะครับผม ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตกได้ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับผม แล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับ ได้แก่จังหวัดนครสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกหนักบางแห่งได้ในจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนั่นเองครับ ต่อมานะครับ พยากรณ์ฝนประจำวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2567 นะครับ ภาคเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนหนักบางแห่งเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับผม ภาคอีสานนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะตกได้ในจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร นครพนมนะครับผม ก็ในแนวที่พายุสาดฝนเข้ามานั่นเองนะ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และก็มีฝนหนักบางแห่งเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงครามนะครับ แล้วก็ลพบุรี สระบุรี รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั่นเองครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่นะครับกับมีฝนหนักบางแห่งเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะตกได้จังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนหนักบางแห่งเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนั่นเองครับผม โอเค สุดท้ายนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 28 เดือนตุลาคม ปี 2567 นะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ทางตอนล่างของภาคเนาะ ได้แก่จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับผม ภาคอีสานนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ ก็จะมีฝนได้จังหวัดเลย หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับผม ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และก็รวมถึงพื้นที่นครปฐม สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับผม ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนได้ติดจังหวัด ติดริมอ่าวไทยนะครับ ไม่ใช่จังหวัดอ่าวไทย ก็ได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม โอเคนะครับ ภาคใต้นะครับ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม แล้วก็ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนหนักบางแห่งเนาะ ก็ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนั่นเองครับ ก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับ ในวันที่ 27 เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นวันที่ 27 นะ ฝนจะเยอะที่สุดนะครับผม ส่วนวันที่ 28 ฝนจะลงไปภาคใต้ตอนบนแล้วนะครับผม ก็จะมีฝนได้บางแห่งนะ ในช่วงที่พายุเคลื่อนที่เข้าใกล้นะครับผม ก็ต่อไปไปติดตามคลื่นลมทะเลกันเลยครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายนะครับคลื่นลมทะเลนะครับ ก็ทะเลอันดามันเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผมก็พี่น้องเดินเรือก็งดเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็งดเล่นน้ำทะเลก่อนนะครับ เพราะว่าคลื่นลมยังมีกำลังแรงเนาะ ส่วนอ่าวไทยนะครับ ทะเลอ่าวไทยตอนบนเนี่ยคลื่นไม่เกิน 1 เมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตอนล่างเนี่ยตั้งแต่จังหวัดชุมพรหรือจังหวัดระยองลงมาเนี่ยคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนั่นเอง ก็งดเดินเรือนะครับ ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเนาะพี่น้องชาวประมง ก็สำหรับการคาดหมายสภาพอากาศระยะยาวนะครับ The Rainy of Thailand ก็ขอจบการพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ สุขสำราญนะครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ลุ้นติดตามพายุไปในกันตลอดนะครับ สวัสดีครับ